โรคที่พบบ่อยในฤดูหนาว หนึ่ง ไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ สาเหตุ เชื้อไวรัสแพร่ไวง่ายในอากาศเย็น อาการ มีไข้น้ำมูกไหล ไอเจ็บคอปวดเมื่อย ป้องกัน สวมหน้ากาก ล้างมือบ่อย ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สอง หลอดลมอักเสบ สาเหตุอากาศเย็น ทำให้ระบบทางเดินหายใจระคายเคือง อาการไอมีเสมหะ เจ็บหน้าอกหายใจลำบาก ป้องกัน รักษาความอบอุ่น หลีกเลี่ยงควันบุหรี่ควันไฟ สาม ปอดบวม Pneumonia สาเหตุ เชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสทำให้ปอดติดเชื้อ อาการ ไข้สูง ไอหอบเจ็บหน้าอก ป้องกัน ฉีดวัคซีน ป้องกันปอดบวม ผู้สูงวัยควรฉีด รักษาความอบอุ่น สี่ มือเท้าเย็น ชาปลายมือเท้า สาเหตุเส้นเลือดหดตัวจากอากาศเย็น อาการ นิ้วซีด ปลายมือเท้าเย็นจัดเสียวเสียวชา ป้องกัน ใส่ถุง มือถุงเท้า ออกกำลังเบาๆ ให้เลือดไหลเวียนดี ห้า ผิวแห้ง แตก เป็นขุย สาเหตุ อากาศแห้ง ทำให้ผิวสูญเสียน้ำ อาการคัน ผิวลอกแตก ป้องกันทาโลชั่นหลังอาบน้ำดื่มน้ำมากขึ้น หลีกเลี่ยงอาบน้ำอุ่นจัด หก ภูมิแพ้อากาศ สาเหตุอากาศเย็นสลับร้อน ทำให้เยื่อบุจมูกไวต่อการระคายเคือง อาการจามน้ำมูกใส คันจมูก ป้องกันรักษาอุณหภูมิ ห้องไม่ให้เย็นเกิน พยายามไม่เปลี่ยนอากาศแบบรวดเร็ว เจ็ด โรคหอบหืดกำเริบ สาเหตุอากาศเย็น เป็นตัวกระตุ้น อาการหายใจมีเสียงวีด แน่นหน้าอก ไอมากตอนกลางคืน ป้องกันใช้ยาพ่นอำแพทย์สั่ง พกยาไว้ตลอดเวลา หลีกเลี่ยงลมเย็นจัด เคล็ดลับดูแลสุขภาพช่วงหน้าหนาว ใส่เสื้อผ้าให้อุ่น โดยเฉพาะคอหน้าอก ดื่มน้ำให้เพียงพอ พักผ่อนให้พอ ไม่อดนอน กินอาหารร้อน สดใหม่ ออกกำลังกายเบาๆ สม่ำเสมอ